หมอปลาที่เพชรบุรีค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่หลายคนต้องรู้จักกันค่ะสำหรับเขาคนนี้คือหมอปลาไม่ว่าจะเป็นการเปิดตีแผ่วงการพระสงฆ์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางจิตใจ แถมหลายครั้งยังรับคนที่ตกทุกข์ได้ยากมาดูแลที่บ้านด้วย ล่าสุด 9 พฤษภาคม หมอปลาเปิดบ้านต้อนรับรายการตีท้ายครัวค่ะ พร้อมพาชมในทุกมุม รวมไปถึงเปิดใจกับเรื่องที่ภรรยาร่วมได้ช่วยเหลือคนมา 7 ปี หมดเงินไปกว่า 40 ล้านบาท แต่ทำไมยังทำงาน โดยหมอปลาเองก็พาเดินดูรอบๆ เริ่มต้นด้วยร้านกาแฟที่เอาไว้รับแขก ตั้งแต่เปิดตัวมาก็คือยังไม่ได้เงินเลยนะ ต่อมาก็เป็นอาคารของผู้รักษา บางคนยังไม่มีที่ไปก็จะมาอาศัยอยู่ที่นี่ เป็นอาคารเดียวแต่มี2ชั้น คนที่รักษาตัวหรือผู้หญิงจะต้องอยู่ข้างล่าง ส่วนข้างบนเนี่ยเป็นผู้ชาย มีคนหมุนเวียนตลอด ตนช่วยคนมา 20 ปี แต่อาคารนี้เพิ่งสร้างได้ประมาณ 4-5 ปี เพราะเมื่อก่อนอยู่บ้านหลังเก่า นอกจากนี้ยังมีโรงทานด้วย ซึ่งจะเลี้ยงข้าววันละ2มื้อ คือเช้ากับเย็น ส่วนมื้อกลางวัน ถ้าคนที่ไม่มีก็จะเลี้ยง ส่วนคนที่มีก็หากินเองได้ เพราะว่าเลี้ยงมื้อกลางวันแล้วจะมีคนกินทิ้งกินขว้าง เสียหายเยอะอีกทั้งวันที่เลขออกก็ไม่เลี้ยง อยากสอนให้คนรู้จักความเสียดาย เอาเงินที่ซื้อเลขไปซื้อข้าวกินบ้าง หมอปลาเปิดใจว่า 20 ปีที่ดูแลคนรักษาตัวมา ตอนนี้เนี่ยมีคนอยู่ประมาณ 200 คน ยังไม่รวมกับคนที่เวียนมารักษาแล้วกลับ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงอะไร เพราะตนไม่มีคอนเทนต์ในการเปิดรับบริจาค เพราะถ้าทำไปแล้วเบียดเบียนชาวบ้านไปเปิดบัญชีรับบริจาคตนก็ไม่ทำ เมื่อถูกถามว่าทุกวันนี้เป็นหมอรักษาคนใช่ไหมหมอปลาก็ตอบว่าแล้วแต่คนจะเรียกนะ คนที่มาหาหมอปลาจะต้องไปรักษาในโรงพยาบาลทุกคน แต่ถ้าสิ่งที่ผู้รักษามันไม่ดีหรือไม่สบายใจหมอปลายินดีให้คำปรึกษา ส่วนเรื่องความรักก็มีภรรยาอย่างน้ำฟ้าที่คอยดูแลข้างๆ ความรักเองหวานชื่น ก็มีปัญหาชีวิตคู่อย่างเช่นการหวงเหมือนกัน เพราะมีคนอยากได้หมอปลาเยอะมาก ทุกวันนี้ต้องใส่กางเกงยีนนอนนะ เพราะจากถ้าปล่อยอารมณ์หลุดแล้วก็มันก็อยากจะมีอะไรด้วย แต่ช่วงนี้แทบไม่มีแล้ว ถ้าสมัยก่อนเนี่ยต้องใส่กางเกงยีนนอน2ชั้น ซึ่งคุณภรรยาบอกว่าถ้าเจอตัวอยู่ในเหตุการณ์คือไม่เหลือนะ เป็นอะไรก็สู้ นอกจากนี้ภรรยายังขายที่ดินเชียงใหม่ไปแล้ว3แปลง รวมเป็นเงินกว่า 40 ล้าน ภายในระยะเวลา 7 ปี ส่วนเหตุผลที่เอาทรัพย์สินของตัวเองมาช่วยกัน หมอปลาบอกว่าของที่มีอยู่เนี่ยจากไปก็เอามาไม่ได้แต่ว่าตอนนี้หมอปลารวยบุญ ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ให้คนช่วยโดยไม่ต้องหวัง แม้แต่คำขอบคุณบุญก็คือความดี ไม่มีใครเห็นก็เป็นบุญ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หมอปลาเปิดเผยค่ะ